สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อจ้าสิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้า มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างจ้าพี่น้องจะพามากิน ไอ้เมี่ยงปลาทูจ้ะ ผักแกล้มก็มีหยังหลายมากมายเนาะพี่น้องเนาะ มีอันสะระแหน่จ้ะบ้านเอื้อยหล้าเอิ้นผักหอมป่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สะระแหน่เนาะ แล้วก็มีสลัดผักสลัดจ้ะพี่น้อง ผักซี่จ้ะแล้วก็หัวละพาพี่น้อง ข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอไทยเอิ้นขนมจีนลาวเอิ้นข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีผักกาดขาว อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องกินเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง ไอ้ ยามเช้าก็หนาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอัน ยามมันแบบกลางเว็นเนี่ยมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้สไตล์เวลาอยู่สระแก้วเลยจ้ะอยู่หลังโรงพักเขากันเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลาย ยายห่างกินเลยจ้ะ โอ้ยเอาคำใหญ่ๆตาสวดๆด้วยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องไอ้น้ำจิ้มนี่ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง มีถั่วรากผักชีแล้วก็กระเทียม ตำเกลือเนาะสไตล์เออละใส่เกลือแล้วก็ผงนัวจ้ะ อ่ะพี่น้องคำบักใหญ่เด้อ อื้อหือ สุดยอด ความแซ่บ อืม เมี่ยงปลาทูพี่น้องเอ้ย ปลาทูก็ใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บปลาทูให้เบิ่งกินคำนี้ก่อน แซ่บๆพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน น้ำจิ้มตำเองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำจิ้ม โอ้ยเท่จังไดพี่น้องสิเห็นอืมจังซี่เนาะ อืมพี่น้องคำใหญ่ๆตาสดๆอือ ให้เบิ่งปลาทูพี่น้อง โตซ้ำหน้าเวลา อืมโตบ่ใหญ่ อืม ตัวใหญ่แท้ใหญ่บาพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ สุดยอดน้ำจิ้มเพิ่น เมี่ยงปลาทูจ้า ของมักเด้นี่พี่น้องเอ้ย แก้มบักทั่วนะ อืม โอ้ยพี่น้อง คำใหญ่ มาเลยจ้ะ อืม สุดยอด แซ่บ จักไงบุญญาพี่น้องก็ปลาทู เข่งละแปดสิบบาทเอออะไรตัวละแปดสิบบาทพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งเลย อ่ะพี่น้อง มาจ้ะ อืม จังซี่แล้วพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย ห่อคำใหญ่ๆโอ้ยสุดยอด น้ำจิ้มสูตรเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทำเอง กินกับข้าวแซ่บๆจริงๆ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้พี่น้องเอ้ย อยากให้เพิ่นได้กินน้ำเนาะ เมื่อก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดเพิ่นก็ได้แต่โทรหาเอา เพราะว่า โควิดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อบ่ได้ อ่ะพี่น้อง มาเลยจ้ะอืม อืม อืม แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ รอก่อนเด้อตายายเอ้ย กลับบ้านไปจะไปเฮ็ดให้กินแบบเนี้ย อยู่ดีไม่แห้ง ตายายเอ้ย ใส่ผักปุ่มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวละแปดสิบบาทปะทู เพิ่นขายทรงแล้วเนี่ยโอ้มันอีดีพี่น้อง มันแสบของเพิ่นอยู่ แต่ปกติเพิ่นขายเก้าสิบบาทเพิ่นว่า เพิ่นส่งให้ น้องหลา หรือว่าเอื้อยหลาเนาะพี่น้องเนาะ แปดสิบอ่ะคำใหญ่ๆโตๆเลยพี่น้อง อืม อืม สุดยอด ความแซ่บ กินคำใหญ่ๆตาเหลือกๆมันจังแซ่บนะพี่น้องเนาะ กินคำหน่อยมันบ่แซ่บ บ่ ฟินในการกินนะพี่น้อง นกก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ห้องจิบจับจิบจับจิบจับอยู่ อื้อหือ แซ่บแท้แซ่บว่ะอืม อืม ครับ กินคำใหญ่มันแซ่บ ข้อทำนี้จ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ แซ่บพี่น้อง